สายย่อยกขึ้นมาครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับตอนนี้เก็บไปได้หนึ่งแต้มครับเค้กนะครับเค้กกทมพิการยังไม่เห็นเลยนะครับนะครับ ครับแข่งที่วัดบางนางบุญครับจังหวัดปทุมธานีครับ โครงการพี่ให้น้องครั้งที่หนึ่งครับ ครับรายได้ทั้งหมดครับ จะนำไปมอบให้กับน้องๆนะครับชาวตำบลปีเลาะครับ จังหวัด อำเภอสังขบุรีครับกาญจนบุรีครับ เอาครับน้องมาร์คเปิดเกมบุกบ้างครับเมื่อกี้โดนไปสี่ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดคืนครับเอามาเอาละครับ ลพบุรีปะทะน่านครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ
ยังเหลือเสื้อเบอร์สอง เอ็กซ์ แอล อยู่อีกสองตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีใครร่วมทำบุญไหมครับ ตัวละสองร้อยบาทนะ ถ้าสองตัวตอนนี้คิดแค่ห้าร้อยครับผม มีใครสนใจจะร่วมทำบุญไหมครับ
ครับใครเชียร์ใครก็พิมพ์เข้ามาครับนี่ครับบาทเดียวครับจากทีมบางแนนครับ
เสื้อครับเสื้อยินดีพี่ให้น้องครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้ครับหลุดโซนไปครับ
ซื้อของให้เด็กทั้งหมดครับผม
ครับเป็นรายการการกุศลจริงๆครับรายการนี้นะครับนะครับ
ถ้าใส่ออกแดด
ก็หวังว่านะครับครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ จะมีให้เราได้มาเล่นกันครับรายการแบบนี้ครับสวัสดีครับคุณชยานนท์ครับ อาร์ตนานยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โห ดูครับ เฉียวครับ รายการเฉียดเลยครับลูกนี้ครับถ้าตรงนี้นั่งแทนที่แน่นอนครับ ออกทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมไปนิดเดียวครับ บาทเดียวครับจะขึ้นมาแก้เกมยังไงครับ ยกขึ้นมาลูกนี้หลุดโซนมาอีกครับบาทเดียวครับสองใบฮะยังไม่อยู่ในโซนเลยครับ อาร์ตน่านจะตีตัดแต้มเลยหรือเปล่าครับทุกคน สวัสดีคนดูทั้งห้าร้อยกว่าท่านครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ยังไงครับยืนกุมหัวอยู่ครับอาร์ตน่านบอกตีตัดแต้มเลยดีกว่าครับเข้ามาก็โดนตีติดครับ ถ้าตีโดนสามใบเสียแค่สามแต้มครับอานาถบอกอย่างนั้นนะฮะ ยกขึ้น มาลูกนี้เคลียร์เคลียร์เปลี่ยนหรือเปล่าฮะ โอ้โหเหมือนยังจะไม่เปลี่ยนครับ อาร์ตน่านขึ้นมาคุมโซนครับเปลี่ยนครับมาดูครับ ทีมรฟผครับ น้องมาร์กนี่จะตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ครับกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับนะครับ สายย่อยกขึ้นมาครับเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับตอนนี้เก็บไปได้หนึ่งแต้มครับเอาครับเมื่อกี้โดนไปสี่ครับ จะเอาคืนเท่าไหร่ครับอยู่ที่นะครับโอมสุพรรณครับเหลืออยู่สี่ใบในมือครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับเก็บแต้มที่สองไปได้ครับโซนค่อนข้างห่างครับทุกคน นะครับ โอ้โหคนละหมัดครับคู่นี้ครับ บอกได้เลยว่าได้เสียกันเยอะครับสนามแบบนี้ครับใครพลาดนะฮะ ขึ้นคุมโซนก็ยากครับ นะครับ ตีไม่เต็มเหล็กก็ไม่ไปครับ เอาครับแต้มที่สามครับโอมสุพรรณครับ บอกเสียวเป้าครับโอมเดินยิ้มมาเลยฮะ อะไรไปได้ครับแต่อย่าให้เป้าขึ้นไปข้างบนครับ ยกมาลูกนี้ครับสี่คะแนนครับ เอาครับน้องมาร์คเหลืออยู่ใบสุดท้ายครับลูกนี้ฮะ ห้ามกระแทกเป้าโดยเด็ดขาดครับ มาร์คลพบุรีครับ ยกมาลูกนี้โอ้โหสี่คะแนนครับ